เฮ้ยทั้งตัวมีอยู่9 บาท มึงมาทำไมเนี่ย อยากจะรู้ เยี่ยเบส แล้วเราก็เอาของไปคืนเจ้าของมันนะครับ ซึ่งไม่รู้มันต้องการไปทำอะไรนะครับ ซึ่งกูก็ไม่ตรัสรู้ กูก็ตรัสรู้ไม่ได้นะครับ เพราะกูไม่ใช่แม่งครับ ไปดีกว่า กลับบ้านดีกว่า กูไม่อยากเจอไอ้ที่สมมงแบบนี้อีกละ โถ่เอ้ย กูไม่อยากเจอก็ ให้กูเจอเหลือเกิน ไอสัตว์ กลับไปซักไก่ทั้งหลาย Hey, what's up guy? Hey, what guy? What's up guy? What's up guy? โอ้โห ตูดมันน่าซ้ำมาก แต่ตอนนี้กูไม่ว่างจะซ้ำมึง กูต้องไปส่ง quest ก่อน เดี๋ยวก็จบการรีวิวแล้ว เพราะแดกเนื้อที่ไปหมดแล้วมั้งเนี่ย พื้นที่เหลือ21 กิกนี่แม่งแดกเรียบเลย กะไม่ให้กูถ่ายมาริโอเนโกะเลยหรือไง อมตีนเล่นเล่นซะมึง เฮ้ยไอสัตว์ โห ล้มมาทีมึงเทแทบเต้นแลบไล่นะครับ พักหน่อยก่อน พักหน่อยก่อน โอเค จำกันต่อเลย โอ้จำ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 ไอ้เหี้ยให้กูวิ่งไปไหนเนี่ย โอ้โห ไอ้หน้าด้านให้กูไปวิ่งขึ้นข้างหน้า อ๋อ ทางนี้เร็วกว่า อ๋อ เยส เฮ้ย เดี๋ยว โอ้โห งวงเงงวงเงนะครับ โอ้โห นี่มันที่ไหนเนี่ยจอส โอ้เต็มหรือยัง เต็มหรือยัง โอเค แม่งจะเต็มแล้ววิ่งเลย โอ้โห เสียงมาแล้ว กูเกลียดจริงเลย พวกที่แม่งชอบมาไม่ให้ตั้งตัวเนี่ย อมตีนซะมึง ลูกอมรสตีนกูอร่อยไหม ไม่รู้นะ เพราะกูไม่ใช่คนแดกครับ เอาชาวล็อกวิ่งขึ้นไปเลย โอ้โห ชาวล็อกเหนื่อยนะครับ ชาวล็อกเหนื่อย ชาวล็อกทำไมมึงไม่วิ่ง ชาวล็อก <coughs> ขอโทษนะว่าเสียงตอนนี้ดังไม่ได้ครับ อายชาวบ้านเนาะ พ่อแม่พี่น้องอยู่กันครบหน้า โอ้ยไก่ไก่ มึงไก่เลยสัตว์ ไม่ดีกว่าเราใช้อุปกรณ์ทุ่ม ทุ่นแรงช่วยนะครับ แล้วก็ตีนของเราเนี่ยนะครับ ถีบเข้าไป ถีบเข้าไป ถีบเข้าไปที่เป้าหมายนะครับ โอ้โหมึง เฮ้ยไอสัตว์ มีเป้าหมายให้กูไปรอตบหัวแม่งอยู่อีก 2-3 ที่นะครับ โอ้ยสัตว์อาวุธพังอีกแล้ว ตายสัตว์แกละไป กล่องชบอน เอ้ยไม่ใช่ โอ้เลเวลจะอัพแล้วจอร์ด โอเค โอ้โหแมงวัน เพื่อนมึงหรือไงเนี่ย โอ้โหเป็นร้อยเลย ล้มซะ โอ้โหมึง ร่างกายบอบบางมาก ไม่มีผีตัวอื่นอยู่แน่นะ โอเค เอาตีนยันหน้าเข้าไปอีกทีนึง หลับใน โอ้ย channel กูเพิ่งสร้างได้ใหม่ๆมึงก็ผ่าน channel กูซะแล้ว ไม่ใช่ผ่าน channel มึงผ่านเนื้อที่กู อีดอกผ่านเนื้อที่กู อีดอกก็ถามอีดอกก็ตอบมาว่าแล้วมึงถ่ายทำควยอะไรเอาไอสัตว์กูลืม มุกแปลกไม่มีใครหาหรอกมั้งเนี่ย กับมือใหม่หัดรีวิวว่าอย่างนี้นะครับเล่นมุกชอบว่าวบ่อยๆเกี่ยวกันไหมวะไม่เกี่ยวนะ ไม่ช่างแม่งเหอะรีบส่ง quest ด้วยจะได้จบๆไม่ต้องบ่นไอสัตว์กูไม่ฟังหรอก เยี่ยเบสแล้วก็ออกไป สู่ความว่างอันไกลโพ้น ถ้าตอนเช้านี้ผมจะเสียงดังยังไงก็ได้ไม่มีใครกล้าด่ากู เย็ดขอนปอน
With your help, we're gonna get this lighthouse up and
เหลือ quest หน่อยเฮียนี่นะครับ ก็จบการรีวิวเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณที่ติดตามในการ